สวัสดีค่ะ มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเตรียม
พักไว้ก่อนพักก่อนมันจะยาวเกิน
เมนูทำอาหารนะคะทำกับข้าวนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ถินจะมีเมนูนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะแม่ถินก็จะต้มแล้วนี่นะคะ ต้มแล้วนะคะ ต้มหน่อไม้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเมนูนะคะ มีอะไรใส่บ้างนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ มีเตรียมไว้นี่ค่ะ น้ำยานางนะคะ น้ำยานาง แล้วก็นี่นะคะ น้ำข้าวแช่ข้าวเบื่อบ้านเราเรียกว่าน้ำข้าวเบื่อนะคะ ต้องใส่นะคะ น้ำข้าวเบื่อเนาะ แล้วก็มีเห็ดหูหนู แล้วก็มีผักชะแงะนะคะ บ้านเรา หรือว่าใครจะใส่ผักขะแยงนาก็ได้นะคะ แต่แม่ถินชอบผักชะแงะบ้านเราเนาะ ก็จะต้องใส่แบบนี้นะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ มีเห็ดหูหนูนะคะ ใส่ แล้วก็มี ค่ะเครื่องปรุงแกงหน่อไม้นะคะ ถ้าเราจะมีบวบมี ฟักทองมีอะไรใส่ก็ได้ มีเห็ดอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่แม่ถินชอบนี่ค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนู แล้วก็ผักขะแยงนะคะ แล้วว่าเราเรียกผักชะแงะบ้านเราเนาะ เราเคยใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำยะนางนะคะ น้ำยะนางเราก็จะทำเคี้ยวๆนะคะ นี่ก็มีข้าวเบื่อข้าวแช่บ้านเราเนาะ เคยใส่นะคะ แกงหน่อไม้มันต้องใส่สิ่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ก็จะใส่นะคะ ให้มันเพิ่มรสชาตินะคะ ใครที่ชอบนัวๆนะคะ ก็ต้อง ใส่นะคะ นี่แม่ถินชอบเห็ดหูหนูแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่แบบนี้กันนะคะ เมนูแกงหน่อไม้นะคะ เมนูแกงหน่อไม้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะเนาะ วิธีทำนะคะ เราก็เตรียมของไว้แบบนี้แล้วเนาะ เตรียมของไว้แล้วก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อตั้งเตาแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่แล้วนะคะ ตอนนี้จะใส่นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ผักตามที่เราต้องการนี่เนาะ ใส่ผักใส่เห็ดหูหนูนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ เราชอบแบบไหนนะคะ ใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบเห็ดอะไรนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ก็คนๆนะคะ ให้พอสุกเนาะ ก็เห็ดผักสุกนะคะ เราก็จะใส่ ใส่น้ำ น้ำข้าวเบื่อข้าวแช่นี่แหละค่ะเนาะ นี่นะคะ วิธีแกงหน่อไม้มันก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ก็ต้องไม่ต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ พอเห็ดผักสุกนะคะ เราก็ ใส่นะคะ ตามที่เราต้องการเลยเนาะ อ๋อ หากระชอนนะคะ ร่อนแกง เราเก็บไว้อยู่เด้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่เลยนะคะ ใส่ ใส่ข้าวเบือนะคะ ใส่ข้าวเบือลงไป ใส่ข้าวเบือลงไปนะคะ เตรียมด้วยน้ำยะนางนะ นี่เราก็จะใส่นะคะ ให้ข้าวเบือมันสุกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำยะนางนะคะ ลงไปเนาะ นี่นะคะ เราก็เตรียมทำแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบกินนะคะ แกงหน่อไม้ก็ต้องต้มให้จืดก่อนเนาะ ต้มให้จืดก่อน เดี๋ยวมันจะได้ไม่ขมนะคะ ขั้นตอนเนี่ยค่ะ น้ำใบยะนางเราจะส่งใส่ที่หลังนะคะ น้ำใบยะนาง ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำใบยะนางลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ ชิมรสดูเนาะ ว่าเราจะเอารสอะไรบ้าง ถ้าจะให้นัวๆนะคะ เราก็ต้องใส่ปลาร้าที่มันเป็นตอนๆนะคะ มันจะได้นัวๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาร้านะคะ ไม่มีนะคะ ไปไหนแล้วที่เป็นใส่ปลาร้านั่นนะคะ มันต้องหากระชอนนะคะ ร่อนก่อนเนาะ ถ้าเราชอบนะคะ ปลาร้านัวเนาะ เราก็ต้องเอาแบบเป็นตอนๆนี้นะคะ ได้ไม่ก้างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ตามที่เราต้องการนะ อืม รสชาตินะคะ พอดีแล้วเนาะ นี่นะคะ แกงหน่อไม้นะ ใส่เห็ดหูหนูเยอะเกินไปเนาะ บางท่านก็ไม่ชอบเห็ดหูหนูนะคะ แต่แม่ถิ่นค่ะ ชอบเห็ดหูหนูนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้อาหารจานโปรดนะคะ วันนี้ ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะกินแกงหน่อไม้นะคะ สุกแล้วนะคะ เตรียม ได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ